ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส วันนี้จะพานำเสนออาหารเกาหลีนะคะ ทักกังจอง ทักกังจองว่าซั่น ไปเบิ่งอันไถฟีดไปในเพจเนาะพี่น้อง ไปพ้อเพจหนึ่งเพิ่นชื่อว่าอิหยังก็ โคโค่กับสมชายอันนั้นนะ พอดีทำง่ายมาก เครื่องครัวของดิฉันก็มีครบนะจ๊ะ แต่ว่าแป้งเป็นแป้งเกาหลี แป้งทอดกรอบเป็นเกาหลี แต่ว่าฉันใช้โกกิบ้านเรานี่ล่ะจ้า ใส่โกกิบ้านเฮา ใส่น้ำเย็น มันจั่งสิกรอบ เพิ่นบอกว่าใส่น้ำ ถ้าใส่น้ำที่มันเย็นๆ น่ะ จะทำให้เวลาเราทอดกรอบมันจะกรอบมาก เพิ่นว่ามันสิกรอบโดน ฉันก็เลยเลียนแบบนางไปเลยจ้า พอผสมแป้งเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ใส่สองแป้งนะจ๊ะ แป้งโกกิกับแป้งข้าวโพด เพื่อให้มันกรอบนะจ๊ะ แล้วเราก็คนได้เลย ไก่นี้เราเป็นอก เป็นอิหยังเขาเอิ้นหยังก็ข้างๆ มันน่ะ ที่มันเป็นแต่เนื้อ เนื้อติดหนังนะจ๊ะ เวลาทอดเฮาก็แยกๆ กันแน่ เพราะว่าย้านมันติดกันนะจ๊ะ วางๆ ห่างๆ กัน เพราะว่าเขาสอนมาแบบนี้ เฮาก็ทอดเหมือนเขาเลย ระหว่างรอทอดไก่เสร็จเราก็มาทำน้ำซอสนะจ๊ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเมืองไทยให้ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ 1 ช้อนพอ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มนะจ๊ะ แล้วก็ซอสหอย 1 ช้อนนะจ๊ะ ใส่ซอสหอยสอง อันนี้ตามสูตรเขาเลยเด้อ แล้วก็ซอสหอยเสร็จแล้วค่อยก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลเนาะ น้ำตาล 1 ช้อน 1 ช้อนนี่แหละ กะเอานะจ๊ะ 1 ช้อนพอดีเลย แต่ว่าเขาเฮ็ดนะ เขาใส่น้ำตาลทรายแดง เอ้ย น้ำตาลทรายขาว แต่บ้านข้อยใส่น้ำตาลทรายแดงก็บ่เป็นหยังจ้ะ แล้วก็ใส่ผง อะไรเขาเรียกอะไรนะ น้ำส้มสายชู 2 ช้อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ 1 ช้อน เอ้ย 2 ช้อนไปเลยจ้า เพราะว่าจะได้ให้เพื่อความหอมนะจ๊ะ ไก่ข้อยก็ใส่เยอะอยู่ ก็เลยใส่ซอสภูเขาทอง เอ้ย บอกผิดบอกถูกจ้า ซอสมะเขือเทศพะนา ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป อากาศมันร้อนพี่น้อง สมองมันก็สับสนเล็กน้อย แล้วก็ใส่ซอสเกาหลีของสไปซี่ลงไป 2 ช้อนนะจ๊ะ แต่ที่จริงเพิ่นว่าเพิ่นให้ใส่พริกป่นเกาหลี แต่ว่าบ่ได้ซื้อพริกป่นเกาหลีมา แต่ข้อยมีซอสอันนี้ ข้อยก็เลยเอาซอสนี้มาใส่แทนเด้อจ้า เราก็ใส่ซอสอันนี้แทนนะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมแบบตำให้มันละเอียดเลยอะ แต่ว่าก็ข้อยว่าละเอียดแล้ว มันก็ยัง พอเราเอาไปคลุกแล้วมันก็บ่ละเอียดปานใดเด้ มันต้องปั่นแบบปั่นละเอียดเลยอะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันใส่น้ำเชื่อมด้วยนะจ๊ะ1ช้อน เพื่อความมันก็สิออกเผ็ดนิดนึงหวานหวานเปรี้ยวๆเปรี้ยวน้ำส้มสายชูนั่นละประมาณนั้นแหละจ้ะ อันน้ำตาลนี่บ่ใส่หลายเพราะว่ากลัวมันจะหวานเจี๊ยบให้มันออกรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง พอที่นี่ทอดไก่เสร็จแล้วเราก็เอาซอสนี่ไปผสมกันนะจ๊ะตามสูตรเลยแล้วก็ไปเคี่ยวให้มันเหนียวๆว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเพิ่นเคี่ยวให้มันเหนียวๆเขาจะเอาไก่ไปคลุกนี่กำลังเหนียวแล้วนะจ๊ะ กำลังจะได้ที่แล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแซ่บอยู่นะใช้ได้อร่อยอยู่สันซิมแล้วพอเหนียวได้แล้วเราก็เอาไก่ไปคลุกได้เลยจ้าพี่น้องป้องปราย อันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดง่ายๆเฮาก็เฮ็ดนำเพราะว่าเครื่องครัวในบ้านเฮามันก็สามารถ ใช้ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ค่อยก็เลย ทำ ใส่เข้าไปเลยผัดผัดผัดคลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็นี่แหละก็คือเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็แล้วแล้วซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว ออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะจ๊ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดเด้อ ลองเฮ็ดให้ลูกหลานหลนเหลนกินภายในบ้านเบิ่งเพื่อติดใจนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้านี่เห็นบ่ ไม่ได้ใส่โคชูจังเด้เนี่ยขนาดบ่ได้ใส่สีมันก็งามปานนี้เห็นบ่ สีสวยนะจ๊ะ เมนู เปลี่ยนใหม่เรื่อยนะจ๊ะ นี่แล้วก็โรยต้นหอมนิดนึงใส่ต้นหอม ไม่ได้ใส่ผักชีนะจ๊ะแล้วก็ใส่งาแค่นี้จ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนี่ยเด้อ ผู้ใดสิมาซิมก็มาซิมนำเด้อจ้าเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว